คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การถ่ายทำในคลิปเป็นการแสดงทั้งหมด เด็กๆ อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ และห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องเก๋ไก๋Salaider Channel นะคะ วันนี้บอกเลยนะคะว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่เก๋จะเซอร์ไพรส์คุณยาย คุณยายผู้ให้กำเนิดคุณแม่น้อย นี่คือคุณยายขุมยาย ยายได้ยินบอ <laughs> ปีนี้กี่ขวบแล้ว
สายหัว
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ด
เจ็ด
ขวบ เดี๋ยวหนูจะพายายอะไปวัง รู้จักวังมะเคยเข้าวังไหมยาย
บ่เก่า
ยายไม่เคยเข้าวังโอ้โหแม่คืออะไรอะคุณหญิงแม่ไม่พาคุณยายเข้าวังป้าเดี๋ยวหนูพายายเข้าวังกันเลยดีกว่า
ยายเข้าแต่วังตะไคร้
เดี๋ยววันนี้จะให้คุณยายเข้าวังสไลเดอร์
ที่ไหนเนี่ย เออ
หนูบอกเลยว่าเดี๋ยวพายายไปทัวร์วังรอบหนึ่งเสร็จแล้วให้กลับมาเคี้ยวหมากเหมือนเดิมโหโอ้โหถังหมากยายค่ะ ก่อนเข้าวังก็ต้องมีนี่ด้วยป่ะเดี๋ยวพาไป <laughs> หัวเราะในในเปลี่ยนกระเป๋าแล้วเอากระเป๋านี่อันนะสะพายนี้ไปเป็นกระเป๋าหนูอ่าเนี่ยคนสวยแล้วลูกโอ้ยได้ว่ะ in trend นี่ถุยหมากหนึ่งที
จะเป็นบ้าแล้วเก๋
ป้าแล้วป้าตบมุกหัวเราะให้หนูทำไม
ไปอีบ่
ไปอีหลีจ้าเอายายทำไมไม่ใส่รองเท้าในบ้านนี่วัยรุ่นเมกาต้องใส่รองเท้าในบ้านนะเนี่ยนี่บอกเลยว่าพี่บิ๊กส่งรองเท้ามาให้นะคะ
เขา
นี่พี่บิ๊กนะฮะนี่ส่งรองเท้ามาให้นี่เป็นอย่างนี้ฮัลโหล
เดี๋ยวไม่ใช่
เดี๋ยวไปวางเดี๋ยวไปวางเลยเดี๋ยวเข้าวางเข้าวางกันเลยเลย <laughs> อุ้ยเดี๋ยวคนเห็นร่องอกไม่ได้ เดี๋ยวเขาตกใจเท่ายายเนาะ ป้าป้าป้ายายป้าเอาเร็วให้หนูถือไหนให้เนี่ยป้าตามหนูมานะคะขบวนแม่เป็ดแล้วทำไมยายไม่ใส่รองเท้า
เราบ่มี
อะไรคุณยายของยูทูบเบอร์เก๋ไก๋Salaider
ไม่มีรองเท้าใส่
ไม่มีรองเท้าใส่โอ้โห
อ่าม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 า
ใส่เป็นเพื่อนยายดีกว่ายายเอาอันไหนเอายาย
ยายขัดหมาก ยายขัดหมาก
ยายเอาอันไหนจ๊ะ
ใส่บ่เป็นแน่นี่นี่แน่ใช่
อะไรอะอย่างแจ่มเนี่ยเอาเอาขายไม่ได้ไปขายไม่ได้เดี๋ยวพี่จะไปทำหูหนีบแบบนี้ติดต่อพี่บิ๊กเลยค่ะเดี๋ยวทำหูหนีบให้ยายใส่ยายไปไหนรถอยู่นี่ป่ะเดี๋ยวพายายไปสตูกว่าจะออกจากบ้านได้
คนคักแห้ง
ยายขับเลย
อ่าแล้วเอ้ย
นี่กุญแจรถ
บอกอะไรก็ทำตามหมดแล้วตอนนี้
ฮะ
บ่แม่นมึงกินเหล้าบ่เกบ่แม่นมึงกินเหล้าบ่เกกินเหล้าบ่เก
ฮะ
กูสิโคกูหอเลยก็มึงกินเหล้า
หนูไม่ดื่มสุรา
ปวดเหี่ยวกับปานนั้น
แต่ละคำ
กูไปเหี่ยวมุดได้บ่
เออ
ยายจะไม่ใช่หนูเอาดิ
เย้ ห้ามยาย โอ้ถ่ายไม่ได้เนี่ย
ยายมาเดี๋ยวหนูปิดให้เองต้องเข้าใจนะว่านี่คือยายต้องเข้าใจนะเว้ยเอายายแล้ว
เขาหลบก่อนแล้วกัน เก๋เขาไม่ถ่าย ไม่ถ่ายอันนี้ถ่ายไม่ได้ครับโอ้โหผมต้องแพนกล้องหนีก่อนผมก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ เอาแค่ผ่านผ่าน
ยายแกล้งหนูอ่ะยายแกล้งหนูอ่ะเอาไปนั่งนู่นป้าป้าป้าขับให้เอายายขึ้นรถก่อนไม่ต้องถอดรองเท้านะยายนี่จำป้ามวนได้ไหมคะคนที่ช่วยเก๋เอาข้าวใส่ในกระติบป้าจำได้ปะเนี่ย
อ๋อ
ได้ได้
เฮ้ยจำได้เหรอโอ้คันขึ้นเลย
เอาแค่ปิดหน้ามันก็พอมั้ง
เออนั่นแหละไปกอดูไปหมั่งสีโสอ่ะ
นี่เลยขึ้นอินเสิร์ตให้
เออนั่นแหละมาเราก็ปลดเกียร์มือก่อนนะนี่แล้วกด D ตรงนี้อันนี้ D เดินหน้าอันนี้ R ถอยหลังแต่เราจะเดินหน้าอ่าปล่อยค่อยๆปล่อยไปยายพร้อมนะก่อนนะเดี๋ยวหนูคาดเข็มขัดเดี๋ยวออกล็อกบ้านก่อนก่อนออกจากบ้านอย่าลืมล็อกบ้านนะครับ
มาแล้ว
ถึงแล้วยาย
<laughs>
มายายลงทางนี้เลยมาถึงแล้วค่ะยายลงมาเร็วใส่รองเท้าใส่รองเท้ายายกินปลาร้าป่ะ
กิน
แซบแน่
แซ่บแน่
แซบหรือแสบ
แสบแน่เลย
<laughs>
เดี๋ยวพายายไปกินปลาร้าดีกว่า
แซ่บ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 
เอาแล้ว
ชอบเนาะชอบไหมชอบไหมกินปลาร้านะ
ชอบ
มาป่ะป่ะป่ะ
มักหลายมักหลายบ่ใหญ่
กินปลาร้าใส่ได้แหละพี่พี่แมวก็ได้ได้เผ็ด
เอาพริกไม่เอาตัวนี้ไม่ใส่พริกเลยตัวเนี้ยอ่ะยายเข้ามาเร็วยายเข้ามาเร็ว
เฮ้ย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอ้ ยบ้าเอ้ยไปใส่หรอ
ยายหนูบอกเลยว่าถ้ายายผ่านคลิปนี้ไปได้อ่ะยายเป็นมหายายเลยนะทีมงานหนูอ่ะเป็นสิบคนไม่กล้าเข้าในกรงนี้ยายเข้ามาเร็วนี่นี่นี่นั่งรอตรงนี้พายายเล่นสไลเดอร์หนูไปเอาปลาร้ามาให้กินยายนั่งรอกินตรงนี้ก่อนนะอ่ะนั่งนี่ก่อนนะปลาร้ามาเร็วยายอยากกินปลาร้า
โอ้ย
<laughs> ล้าไม่ต้อนรับยายไม่ต้อนรับแขกเลยล้าล้ามีคนมาหามาเร็ว
ร้านนอนเหรอ
ยายไอ้ที่หนูบอกยายจะพามาเซอร์ไพรส์ดูวังอ่ะมันไม่มีวังที่ไหนมันจะมีอยู่ที่นี่ที่นี่เขามีแต่นี่เกษตรกรรมยายเห็นหรือเปล่าเนี่ยนี่อะไรยายยายยังไม่วางกระติกหมากอีกเก๋จะกลับมาถ่ายคลิปแบบบ้านๆนะคะบ้านๆยังไงนี่เลยบ้านเราต้องมีผักกินใช่ไหมยายเอ๊
ว้าว
ยายพูดเคยเกษตรหรือเปล่าเรามีทีมงานสาวๆผู้แข็งแรงป้าพร้อมยัง
อ่า
พร้อมค่ะ
เป็นไหมเนี่ยถามหนูถามก่อน
เป็น
เฮ้ยจริงเปล่าหนูไม่เชื่อหรอกหนูไม่เคยเห็นป้าทำหนูไม่เคยเห็นป้าทำยายอะเอาแต่คนมาอันนี้ยายเอานี่เลย
โอ้ โอ้ไม่อย่างนอก
<laughs> โอ้
หนูจะปลูกผักพร้อมยังสามสี่สาวมา
เออ
มันสิสับคนหรือสิสับขี้ดินเนาะ
อันนี้เรียกว่าอะไรคะคาดเหรอ
เออ
คาดเข็มยายเอาแล้ว อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไร
จอบ
จอบอะไรทำไมเล็กนิดเดียว
บักยกบักกระจกบักกระจก
กระจก อันนี้จอบไม่ใช่เหรอ
เออ เหมือนกันแหละแต่นี่มันเล็ก
นี่อันนี้ก็จอบนะ
เออ
<laughs> ฟันจ่อไปแล้วนะ
เอานี่จอบใหญ่น่ะจอบน้อยอ่ะ
เอาหนูพูดตรงๆนะป้ากับยายหนูว่าปลูกผักไม่เป็นหนูให้ป้ากับยายมาสอนเนี่ยมีคนอีกคนนึงปลูกเป็นไหมเน็ตเป็นไหม
อ่า เป็นเป็นฮะ
เอ็งไปฝึกตอนไหนอะ
เขาชอบอยู่แล้ว
ชอบปลูกผักเหรอ
ใช่ตอนเด็กเกือบปลูกผักกินประจำเลย
เวอร์
เอาจริง
ทำไมหนูไม่เคยปลูกอะหนูเคยแต่ขายก๋วยเตี๋ยวเรายังไม่พร้อมเพราะอะไรรู้ป่ะประเทศไทยอะมันแดดร้อนต้องมีหมวกเวลาจะปลูกผักอะสิ่งที่เราต้องมีเลยนั่นก็คือเพาะกางเกงแดงอะต้องคุมโโทนแดงหน่อยโทษนะฮะ
อ่า
สวยว่ะนี่กล้องอยู่นี่
โอ้ยหามึง
คลิปนี้อ่ะหนูจะให้ป้ามันช่วยปลูกคลิปเดียว เพราะว่าปลูกเสร็จแล้วมันก็ตายเลย
ไม่ตายนี่
จริงเหรอยายมันจะไม่ตายจริงเหรอ
เออตายได้ไงอ่ะจะตายได้ไงใช่ไหมต้องดูแล
ให้ดูแล
ตามมาก็ลดปลาขาวมาก็ลดรับรองไม่ตาย
สัญญาแล้วนะ
เนี่ยกวางก็อยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย
กวางไหนอะมีแต่ฟาง ยายไม่เป็นไรหนูล้อยายเล่นยายนั่งดูอยู่นี่แหละแต่เราปล่อยยายนะคะ เรามาปลูกผักกินดีกว่าเนี่ยเป็นแบบออร์แกนิกให้กินในสตูนี่แหละ เหลือให้เอากลับบ้านเพราะว่าตอนที่เขาเรียนโรงเรียนวัดเกาะสุวรรณารามสอนการปลูกผักแต่โหโคตรไม่ชอบเลยรู้ว่าทำไม
ทำไม
เอาถึงเวลาแบบต้องไปนั่งถอนหญ้าวัชพืชเลย
อ๋อมันร้อนนะ
แล้วต้องไปจดถอนกี่ต้นกี่ต้น แต่วันนี้เก๋จะมาดูแลดูซิว่ามันจะโตให้เก๋ไหมทำยังไงอะ
ให้มันตรงไปเนี่ยแบ่งเป็นสี่ร่องไงร่องนึงไปอย่างนี้เนี่ยเนี่ยแล้ว
ร่องนี้เหรอคะ
ไม่ใช่แล้ว
ให้มันตรงๆไปอย่างนี้นี่
สนุกไหมป้า
ไม่เป็นร่องแล้วแกก็เอาหินมา
สนุกปะเฮ้ยเจ๋งว่ะป้าหนูถามก่อนว่าทำไมป้าถึงทำเป็นอะตอนเด็กป้าทำบ่อยเหรอหรือว่ามันคือคือแรงงานเซียนของป้าเลย วันนี้ป้าไม่ต้องทำแล้วหนูรู้ว่าพวกป้าเซียนมากเดี๋ยวหนูจะให้ทีมงานคุณภาพมาทำเองเฮ้ยไอพวกเองอะปลูกผักไปหรือเปล่าน่ะ
ครับเป็นครับเป็นเหรอ
ใช้แรงงาน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาจากช่องอะไรคะ
ลาเต้ ซี เอ็น พี ครับ
ช่องนี้ทำเกี่ยวอะไร
เลื่อยเปื่อยครับไม่ค่อยได้ทำด้วย
ที่ไม่ได้ทำเพราะว่าไป support เพื่อนเนี่ยช่องอะไรครับมาจาก
ไม่มีสาระอะไรเลยครับร้องเพลงเกี่ยวกับร้องเพลงครับผม
มาด้วยกันเติบโตด้วยกันเนี่ยพี่แบงค์อะ
สวัสดีครับ
โอ้โห
แบงค์ปีครับผม
แบงค์เสื้อขายคือเบอร์รี่นะ
แบงค์ปี
มา
จากช่องฟิต
พี่ชายที่คานโตกันมา นี่เลยเล่นมุกอะไรกันก็ไม่รู้ไปเลยค่ะปลูกค่ะเป็นเปล่าเคยปลูกผักไหมเนี่ยถามจริงตอนเรียนไม่มีโรงเรียนไม่สอนเนาะ
โดด
นี่แหละค่ะหน้าตาคนโดดวิชาเกษตรแต่เขาอะต้องไปนั่งปลูกผักแล้วก็ถอนผักแล้วก็ขายผักด้วยเห็นแล้วนึกถึงคุณครูทุกคนค่ะตอนนี้หนูได้ออกมาสร้างเองแล้วนะคะครูไปเลยทำต่อ
ส่งมาส่งมา
เป็นเร็วครับถ่ายเป็นเร็วครับ
แม่เป็นหรือเปล่า
เต้กว้างเนี่ยมันรีบเห็นไหมนี่บนกว้างมันรีบ
เต้
มันเอียงมันเอียงไปหน่อยเลย
ใช่
มีช่องช่องหนึ่งที่เก๋ชอบช่องอะไรลิคิหรืออะไรสักอย่างเป็นคนจีนอ่ะเนี่ยคือช่องเนี้ยจำได้ปะเฮ้ยเขาปลูกแล้วเขารู้ป่าว่าเขาไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาทไม่ต้องซื้ออะไรเลยอ่ะแล้วเราก็ปลูกกินเองที่บ้านเหนื่อยไหมเราอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆหายใจให้หนูโอเคป่ะ
โอ้ยลูกอีห่ามือโอ้ยลูกอีห่ามือ วันนี้แม่มึงเนาะ
ก็แม่เลี้ยงหนูมาแบบนี้อะยาย
เก๋พี่บ้าได้เดียวเว้ย
คนชอบดูคนบ้า ไปค่ะเดี๋ยวพายายไปพักเฮ้ยพี่มาร์คเชียร์มาเชียร์
พี่มาร์คนี่แบบทรงทรงดีจัง
เฮ้ยเก่งมากเลย
เรียนสูงอย่างนี้แหละ
กลับไปทำที่บ้านนะน้องๆนะถ้าเกิดอยากทำนะเนี่ยพี่ชอบมากเลยเพราะว่าเลยรู้ป่ะคนขยันนี่เขาหน้าตาเป็นอย่างนี้ไหนดูโชว์คนขยัน เป็นไรอ่ะ โดนอะไรอ่ะ
มีคนมือแตก
เสียดสีไง
เอ้าไปไปไปคุณไม่ได้ไปต่อไปเลยถ้าเจ็บมือขนาดเนี้ยไปทายาเฮ้ยคลิปนี้เราไม่มีสปอนเซอร์เลยว่ะเอาเคเบอรี่เป็นสปอนเซอร์เลยดีกว่า
เย้ เอาจริงๆว่ากูว่ากูน่าใส่ระดับหนึ่งอะในความคิดกูเพราะกูใช้
ใช้อะไร
เคเบอรี่
ทุกคนดูเสื้อผม
เคเบอรี่ราคาเท่าไหร่นะใช้จริง
สี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
แบงค์มันรู้จริงว่ะ
ถ้าเกิดว่าใครอยากอุดหนุนนะคะ สั่งได้ที่ไหนคะ
เคเบอรี่ Store Shop
ใช่หรือว่าไปซื้อที่
สั่งได้ที่ ไลน์ at k underscore berry นะคะ
หรือว่า
ว่ากดสั่ง Shopee หรือว่าที่ EVEANDBOY ก็ไปหยิบได้เลยนะคะ
เออ
เมื่อกี้ตัวประกอบของจริงมาแล้ว
ฝากเนื้อฝากตัวครับคุณ
ดูพี่เนทพี่เนทสอนพี่เก๋ด้วยครับ
อยู่กับผักมาตั้งแต่เกิด เฮ้ยทำอะไรวะ
ไทย
สมุนไพรสมุนไพรเฮ้ย
ก๋วยเตี๋ยวก็ต้องใส่ใส่ยันต้มไก่ที่บ้าน
เขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าตากล้องของเราปลูกผักเป็นไหน บอกพี่มาว่าทำยังไงบ้างคะ
รวบรัดเลยนะง่ายๆเลยนะ
รวบรัดเลย
เอาจริงอ่ะเราต้องตีกรอบก่อนก่อนคือเงี้ยถูกแล้วเขาจะเอาตรงนี้ใช่ไหมเขาเอาแปรงต่อจากเก๋เนี่ยเขาก็ตีกรอบมานี่เลย เนี่ยขวนขึ้นมาก่อนเอาแค่นี้พออันนั้นคือแบบหลุมฝังอะไรแล้วสักอย่างนะ
อ๋อ
ว่าลึกเกิน
อันนั้นคือลึกจริง
มันเยอะ
ๆก็ตะกี้เนี้ยถามยายยายบอกว่าอะไรเอาลึกๆ
เลย รุ่นเก่ามึงผิด
เขาโอสคู
ๆล่าสุดนะนี่ไม่ตัดคลิปแล้วนะ
ทำไม
ปลูกผัก
อยู่ที่นู่นนะ
ก็ไม่มีคนตัดคลิปที่ช่องเก๋ไก๋แล้วนะ
ตรงนี้เราต้องสับ
ความชั่วร้ายจะ
เฮ้ยมาช่วยมันสับเร็ว
เออเนี่ย
ปัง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 
สามขอท่าหนึ่งมาสับ
สับผิดต้องสับ เฮ้ย
แบงค์เต้นเก่งมาก
สนุกสนาน ไหนขึ้นมาเลยนะ
อ๋อจับนี้
เอออ๋ออ๋อเดี๋ยวเปื้อน
ทำไมมันไม่เข้าวะ
มึงทำอะไรเนี่ยสาม
ใช้ผิดฝั่ง
ใช้ด้านนี้
อ่าใช้ด้านนี้แล้วก็ขุดไป
ตอนงานเริ่มอ่ะมันจะยากตรงนี้แหละ เพราะว่าแบบพอเราดูแล้วอุ้ยมันดูโล่งๆมันไม่รู้จะเอาใส่ตกแต่งยังไง แต่นี่เรามาสร้างกรอบให้มันแบบดูดูแบบจัดวางอะไรได้แบบก็เหมือนกับการทำคลิปเนาะใช่ป่ะเราต้องแบบทำวางโครงวางอะไรอย่างเงี้ย
ขอบก่อน
เออเฮ้ยมันฟูแล้วอ่ะมันฟูดิฟู ฟูดิลูก
ที่จริงแล้วมันมีวิธีฟูนี่นะ
ทำไง
ตั้งไฟให้เดือดนะกระทะร้อนๆใส่น้ำมันลงไปนะตีไข่ให้ฟูขึ้นเยอะแล้วก็ราด
ไปทอดไข่ให้น้องเลยไปหิว นี่แหละอยู่ด้วยกันได้มาดิฟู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 
แบงค์ระวังนะ
ได้ได้ได้
แบบนี้ได้
คนไม่เป็นนะเนี่ย
แรงกว่านี้
กลมๆอยู่ปึ๊บเข้าหู
พ่อแม่หลายคนนะทำงานส่งลูกเรียนนะนี่เลย
ทำไมครับ
ทำไม
จบปตรียังมาจับจอบจับเสียมอยู่
จบปตรีนะครับ ผม
ก็บอกแล้วว่าเส้นทางอะมางี้นะเรียนไม่เรียน
จบด้วยกัน
จบด้วยกัน
จบที่เดียวกัน
จบที่เดียวกัน แล้วดินเนี้ยมันไม่ดีด้วย
อันเนี้ยมันไม่ใช่ดินปลูกผัก
เหมือนดินเหนียว
อันนี้มันคือดินถมบ้านอ่ะ
หินมันเยอะ
ใช่
ต้องเป็นดินดำดินร่วน
ใช่มันต้องดินเนี่ยดินแบบนั้นอ่ะ
เออนะ
แบบนู้นอ่ะปลูกดี
เฮ้ยเราว่าเราเจอปัญหาแล้วอะเราเริ่มผิดเราคุยไปคุยมาดินนี่มันดินถมบ้านอะ
มันเป็นดินเหนียว
เน็ตทุกคนเลิก
ฮะ เลิกเลย
จบคลิปทำไมแกทำกับฉันอย่างนี้แกหลอกใช้แรงงานฉันหรือเปล่าเนี่ยนี่ฉันมีบล็อกมีอะไรเนี่ยทำไมไม่พูดแต่แรกมึงก็ให้ทำไปแบบผิดๆทำแบบง่ายๆให้คนทำตามได้ก็ได้
เอาจริงปะเนี่ย
เอาจริงปะเนี่ยเดี๋ยว
พวกเรานะมาทำคลิปให้ดูก่อนว่าเราจะปลูกผักให้มันโตให้ได้โดยวิธีไหนวิธีหนึ่งแต่วิธีเนี้ยดินมันไม่ได้ทำไมไม่บอกว่า
บอกแล้ว
เลย
บอกแล้ว
อันนี้เรามาสาธิตไง
อันนี้เรียกว่าปฐมบทเราต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดก่อน
พวกเองแกงฉันไม่ได้เลย
ยายแป๊ดแกง ยายแป๊ดแกง
แม่เผื่อคนชอบก็ไปหาที่ดินใหม่
ใช่เผื่ออันนี้เอาจริงๆถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบมีที่ดินอะไรเงี้ยอยากลองทำก็ได้ฝึกทำแบบสี่เหลี่ยม
เดี๋ยวนี้เขามีเป็นเกษตรเป็น เอ ไอ แล้วแต่ว่ามีพื้นที่เนี่ยปลูกขุดๆอย่างนี้ได้ปลูกที่บ้านได้
เพราะว่ามัน
บอกเลยว่าคลิปนี้เรามีสปอนเซอร์นั่นก็คือ K-Berry นะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้นี่ทำกิจกรรมอะไรไม่ว่าอะไรเลยนะล้างหน้าแล้วก็หยิบ K-Berry มาทาราคาเท่าไหร่เพื่อน
สี่ร้อยเก้าสิบบาท
ซื้อได้ที่ไหนคะ
Eve and Boy
ครับ
ไลน์ at at k a y underscore berry นะคะแล้วก็ที่ช็อปเลย
Shopee ครับ
ไอ้ยา
เกือบไม่
ไม่ยุคนี้ผู้ชายเขาใช้กันแล้ว
ใช่
ต้องบำรุง
เยอะแยะ
ไม่แพ็กเกจอะมันใช้ง่าย
ดูแลและบำรุงอ่ะใช้ยังไงคะแพ็ก
อันนี้มันเป็นแพ็กเกจใช่ไหมใช้ง่ายคือกดตรงนี้ลงนี่กดปุ๊บออกเลยปะนี่นี่นี่
กดประมาณสักสี่ห้าคลิก
กดยังไงล่ะคะกดอย่างนี้ค่ะ
โอ้โห
อ่านี่
แล้วก็แต้ม
ว้าว
ห้าจุดห้าจุด
หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็บรรเลงให้
แล้วก็จบคลิปเลยค่ะต้องปลูกต่อปลูกใหม่ปะเนี่ยเดี๋ยวรอชม อี พี ต่อไป
สองไง
เอออันนี้ปฐมบทสนุก
ใครอยากเห็นพี่เก๋ปลูกผักคอมเมนต์ได้เลยหรือว่าปุ๋ยอยากเข้าต้องเป็นแบบไม่มีสารพิษด้วยนะจบคลิปค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และก็กด subscribe ด้วยนะคะอันนี้บอกเลยว่าทำไมถึงเอาเคเบอรี่มาให้ทุกคนดูนี่มีโปรโมชั่น
เฮ้ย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 นี่มันปลาเรื่องนี่หว่า
ใครที่ดูคลิปนี้นะคะวันนี้ถึงเที่ยงคืนนะคะใน ไลน์ แอด เคเบอรี่แล้วก็ใน ไอ จี นะคะ เคเบอรี่สามารถทักเข้ามาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจำกัดสิทธิ์หนึ่งคนหนึ่งท่านเท่านั้นนะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งราคา สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะทักเข้ามา add เข้ามาเยอะๆนะคะใน ไลน์ แอดและใน ไอ จี นะคะติดต่อมาได้สองช่องทางเลยหรือใครจะไปติดตามก็ได้นะทักเข้ามาเยอะๆนะครับนี่ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี ต่อไป บาย ทุกคนการที่ทำการเกษตรอ่ะมันไม่ใช่ได้ง่ายๆนะตอนแรกก็เริ่มมาอย่างดีแหละเคยเห็นคลิปที่เก๋ทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จไหมคะนี่เลยคลิปนี้บอกเลยว่าไอ้เน็ตฝากเอาไปตัดด้วยเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันไม่ใช่ง่ายๆนะเริ่มอ่ะมันต้องใช้เวลานะทุกคนแต่ว่าขอบคุณทุกคนนะที่ยังสู้ไปกับเก๋เดี๋ยวเก๋จะปลูกผักไว้กินให้ได้รอชม อี พี ต่อไปขอเวลาไปเรียนรู้ก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไปแล้วบ๊ายบาย อย่าลืมซื้อเคเบอรี่กันนะ
ว้าว